สำหรับ วีโก้หน้าสมาร์ทคันนี้นะครับมาในราคาสุดคุ้มเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับแอดมินไฟนะครับให้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน กว่าบาท หนึ่ง ปีแรก เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะกับผมแอดมินไฟครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะครับและวันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับภูมิใจนำเสนอนะครับรถกระบะนะครับราคาสุดคุ้มเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน กว่าบาท หนึ่ง ปีแรกนะครับสำหรับเจ้า วีโก้หน้าสมาร์ทปี ศูนย์แปด ตัว E นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะครับ คันนี้นะครับพิเศษเลยนะครับมันเป็นราคาที่แบบว่าถูกมากๆเลยนะแล้วก็ผ่อนถูกถูกจริงๆนะครับโอเครายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามมาดูพร้อมกับแอดมินเลยครับ มา ในส่วนของข้างหน้านะครับตัวนี้นะครับก็เป็นกระจังหน้านะครับคาดด้วยโครเมียมนะสองชั้นนะครับตัวนี้ ก็นะครับมีคำว่าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับมีจมูกให้ด้วยเนาะ ตัวนี้รถปี ศูนย์แปด นะครับคันนี้ นะ อ่าไฟหน้านะครับตกแต่งนะครับคาดโครเมียมมาให้ด้วยนะครับตัวนี้อ่า ในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างรถตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้ออัลลอยเดิมโรงงานเลยนะครับถัดขึ้นมานะครับข้างบนนะครับกระจกมองข้างนะครับจะครอบด้วยโครเมียมเนาะ มา มือเปิดนะครับตัวนี้นะครับก็จะตกแต่งเป็นโครเมียมมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับเบ้าจับนะครับเบ้ากันรอยนะครับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาชมในส่วนของด้านหลังบ้างครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้าเลยนะครับแอดมินไฟนะครับรีบเอามานำเสนอลูกค้าก่อนเลยครับเพราะราคาแบบนี้นะครับผ่อนประมาณนี้นะต้องบอกเลยว่านานๆมีเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ มานะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะตกแต่งด้วยสีเบจเนาะตัวนี้ นี่นะครับก็เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานใช้งานได้ปกตินะครับแอร์นี่เย็นเลยนะครับแล้วก็ระบบนะครับจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้าอะไรไฟฟ้าหมดเลยนะครับตัวนี้ก็สะดวกสบายนะครับในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทต้องบอกว่าราคานี้นะครับกับออปชั่นประมาณนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ มา โอเคครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับแอดมินไฟขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับเจ้า Vigo Cab นะครับคันนี้นะครับปี ศูนย์แปด นะครับตัว E นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะครับคันนี้แอดมินไฟขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน บาท หนึ่ง ปีแรกนะครับหลังจากนั้นก็ผ่อนอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวเลยนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับพร้อมรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ตามระยะที่กำหนดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook Fanpage นะครับรถมือสองอาระยะยนตรกิจนะครับหรืออีกช่องทางนะครับช่องทาง YouTube นะครับรถมือสองอาระยะยนตรกิจเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินไฟต้องขอตัวจากลากันไปก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไปไวมาไวแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินไฟต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ